สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่ในการนำเสนอแนวทางตัวเลขเพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ มาดูคำใบ้ปริศนาคำใบ้กุมารสร้างบุญกันบ้างนะคะ เออ ปัญหา มีอยู่ว่า สอเสือ นอนวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ มาดูพระจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูพระจันทร์เต็มดวงกันก่อนนะคะ ตรงกลางพระจันทร์ ก็จะมองเห็นเป็นเลขเก้านะคะ มองเห็นเหมือนกันไหมคะ ก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงกลางพระจันทร์นะคะ เป็นเลขเก้าตัวใหญ่ๆนะคะ และก็ พระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เป็นวงกลมๆนะคะ เหมือนเป็นเลขศูนย์นะคะ ตรงพระจันทร์นะคะ ก็จะมองได้ ก็จะมองเห็นเป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีตรงข้างๆของพระจันทร์ นะคะ เป็นแฉกนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดแฉกนะคะ ก็จะตีเป็นเลขเจ็ดนะคะ ต่อมาก็จะมาดูตรงหัวเสือกันบ้างนะคะ ตรงหัวเสือนะคะ เอ่อ หู หูของเสือนะคะ ข้างล่างเนี่ย เราก็จะมอง จะมองเห็นเป็นเลขเก้านะคะ มองเห็นเหมือนกันไหม เป็นเลขเก้า ตรงหูนะคะ หูของเสือ ข้างบน ข้างบนก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงมาดูตรง เอ่อ ข้างตากันบ้างนะคะ ข้างตาของเสือนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นเลขห้านะคะ มองเห็นเหมือนกันไหม นะคะ แล้วก็จะมาดู คำว่าสอเสือนอนวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ สอเสือ ดูตรงเสือกันบ้างนะคะ เสือก็ จะแปล แปลเป็นเลข เอ่อ สามกับสี่นะคะ เสือนะคะจะแปลได้เป็นเลขสามกับสี่นะคะ แล้วก็เอ่อถ้าถ้าจับคู่ถ้ามาจับคู่เล่นกันเอ่อจับคู่เล่นนะคะก็จะเป็นสามตัวนะคะก็จะมีเลขเอ่อเก้าสามสี่นะคะ ก็จะเป็นได้นะคะเป็นได้นะคะเก้าสามสี่แล้วก็เอ่อตรงตรงหูของเสือนะก็จะมีเลขเก้ากับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นศูนย์เก้าหนึ่งได้นะคะ ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็จะมาจับเล่นสองตัวกันบ้างนะคะสองตัวก็เป็นศูนย์เก้าได้นะคะ ตรงพระจันทร์นะคะศูนย์เก้านะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดได้นะคะ และตรงข้างตาเสือนั้นนะคะ เป็นเลขห้านะคะ ก็จะจับเล่นเป็นศูนย์ห้าได้นะคะ ก็เป็นได้นะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะงวดนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยๆเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ